สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้ก็ มา มาดูใบไม้นะครับผม นี่ครับ บรรยากาศนะผม อากาศครึ้มๆนะครับ ฝนจะตกนะครับผม วันนี้จะมาเอาใบกำปูนะครับผม ใบกำปู ไปใส่ ต้นไม้เรานะครับผม ต้นชวนชมนะครับ นี่ครับ เป็นใบไม้แห้งนะผม ที่ เราทำการเอาไปปลูกชวนชมนะครับ ต้นไม้ทุกชนิดนะผม นี่ครับ มันก็จะ ต้นไม้เขาตัดแล้วนะครับผม นี่ครับเราก็เก็บ ใช้ได้นะครับผม ใช้ได้ทุกต้นไม้นะครับ แล้วก็แยกเอาก้านเอาเขาออกนะครับผม ก้านออกนะครับ เราก็ได้ได้ใบผุ นี่ครับ ใบ ใบเขาจะผุเลยนะครับผมนะครับ เอาไปปลูกชวนชมนะผม ปลูกต้นไม้ตัวเองนะครับ นี่ครับ ของผมมัน ใบไม้ไม่พอนะครับ ก็เลยมาหา มาหาเองนะผมเนี่ย เราก็แค่เก็บก้านเขาออกนะครับผม ตัดก้านออกนะครับ นี่ เผื่อมี ขี้กงขี้วัวนะครับ ติดไปด้วยนะครับผม เนี่ย ใบไม้ ใส่ ชวนชมของเรานะครับผม นี่ครับ รูปเอาอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย ไปผม เก็บกันนะผม ผมจะเอาแค่พอ พอใช้นะครับผม หมดแล้วเราก็มาเอาใหม่นะครับ แล้วก็มาใหม่นะครับผม จะไม่ตุนเยอะนะครับ นะครับก็แค่ เอาก้านเขาออกนะครับผมก้านออกนะครับ เราจะได้ใบนะครับผม ที่ ใช้ได้นะผมใช้ได้นะครับ แต่ก็ระวังนะครับผมเผื่อมี งูพวกงูแมงงอดตะขาบนะครับ ใครมีไม้กวาดกวาดเอานะผม แต่ผมไม่มีนะครับก็เลยใช้มือนะครับ ใช้มือเอานะครับผม ใครไม่มีใบกำปูก็ เอาใบ ที่ตัวเองมีได้นะครับผม เอาใบตัวเองมีใช้ได้นะครับ ผมจะไม่หมักนะครับผมผมจะปลูกเลยนะครับ ผมจะทำการปลูกเลยนะครับผม จะไม่หมักนะครับ เพราะว่าฝนตก เขาก็หมักไว้ให้แล้วนะครับผมฝนตกนะครับ ที่เราไปคัดทีนึงครับผม คัดอีกทีนึงนะครับ ใบก้ามปูนี่ก้านเขาเยอะนะผม ต้องใจเย็นนะครับเราเดี๋ยวเราเวลาปลูกเราก็ไปคัดออกทีนึงนะผม คัดออกทีนึงนะครับ พอแล้วผม ก็ พอพอใช้นะผมเอาแค่ เราพอใช้นะครับนี่ครับ ใบ ใบก้ามปูนะผมนี่ครับ เอาไปใส่ต้นชวนชมเรานะผม อ่าเอาแค่พอใช้ครับวันหลังเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่นะผม เอาละครับเพียงเท่านี้ครับผม ใครชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม